ชีวิตหลังแต่ง เผยเรื่องบนเตียงทำสามีอึ้ง อาณาจักรแพนเค้กเขมนิจ สามีสารวัตรหมี แพลนมีทายาทปีหน้า ลุยทำสวนที่จังหวัดสุรินทร์ เพิ่งจะเข้าประตูวิวาห์กันไปเมื่อไม่นานนี้ สำหรับคู่ของสาวแพนเค้กเขมนิจ จามิกรณ์ ล่าสุดมีโอกาสมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานกับพี่หมี พันตำรวจโทศักดิ์สุนทร ให้ฟังในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ชีวิตหลังแต่งงานหายเหนื่อยหรือยัง พอล่าสุดเห็นเพิ่งไปจัดงานที่ไร่เชิญตะวัน งานนั้นคือท่านววชิระเมธี มาบอกเราว่าอยากให้จัดงานแบบล้านนาให้ที่เหนือ เป็นงานเล็กๆแบบอบอุ่น โทรหาวันได้เรียบร้อย เราก็เลยขึ้นไปกันกับครอบครัว และบรรยากาศที่เห็นว่าคนเยอะเพราะว่าในช่วงนั้นมันมีคอร์สการฝึกสมาธิพอดี ก็จะมีพี่ๆที่เขามาทำบุญกันอยู่แล้ว มาร่วมเป็นแขกในงานด้วย งานเรียบๆ และท่านก็จัดเป็นแบบล้านนา มีการสืบชะตาก็จบไปอีกหนึ่งงาน แล้วก็มีหลายวัดที่เรามีโอกาสได้ไปกราบไหว้สักการะ มีการถือเคล็ดไหว้ขอลูกบ้างหรือเปล่า ซึ่งทุกคนก็น่ารักมาอวยพรให้เราหมดเลยอยากให้มีน้อง คาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ แต่ก็ไม่กล้าแพลนเป็นอะไรที่ชัดเจน จะอีกสักพักหนึ่ง เพราะมันยังมีงานที่เรารับเราทำอยู่ มีซีรีส์ที่กำลังถ่ายก็อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าไป ปรับตัวยังไงบ้างหลังจากแต่งงาน ก็ยังมีปรับตัวบ้าง แต่ไม่ได้ปรับแบบต่างกันสิ้นเชิง ไม่ได้เยอะมาก เป็นแค่ในบางเรื่องบางอย่าง แค่การพูดวิธีคิดคืออะไรในบางอย่าง เช่นอันนี้เราขอพูดนะ ในฐานะที่เปลี่ยนสถานะแล้ว เราขออนุญาตพูดหน่อย หยุดเราก็หยุดฟังมาคิดดูเออ แบบนี้ก็ได้ผลจริงๆ เขาก็ต้องปรับด้วยไม่ใช่แค่เราช่วยๆกัน ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ อันนี้ทิศทางที่ดีอะไรที่ผ่อนหนักผ่อนเบานิดหน่อยก็พยายามไม่ซีเรียสกับมันจนเกินไป พยายามคุยกันด้วยความเข้าใจ ส่วนเรื่องบนเตียงเราชอบนอนละเมอวันไหนที่แบบทำงานเยอะหัวเราะสนุกสนานเกินไป ก็จะมีละเมอบ้างไม่รู้ตัว เขาก็มาบอกตอนเช้าว่าเห็นเราคุยคนเดียวนานมากเลย บางวันก็ลุกขึ้นมาหัวเราะ เขาก็ถามว่าเราโอเคหรือเปล่า เขาก็ตกใจ แรกๆที่ต้องปรับตัวนิดนึง แต่พอหลังๆรู้ว่าละเมอก็จับนอนลงเหมือนเดิม แต่ก็ยืนยันว่าพี่หมีพอรับมือได้อยู่ จะวางมือจากวงการบันเทิงไหม ไม่วางค่ะ แผนว่าเดี๋ยวนี้มันยุคใหม่ เพราะเราก็สามารถเป็นคุณแม่ที่เฮลตี้หรือทำอะไรได้ แพนเค้กเขมนิจ ขยับมาที่นางเอกเจ้าของวลีเด็ด เรื่องราวดีๆอย่างแพนเค้กเขมนิจ ที่หันหน้าเข้าสู่ท้องไร่ท้องนา จนกลายเป็นนางเอกสายธรรมชาติอีกคน ซึ่งตอนนี้กำลังรักและหลงเสน่ห์การทำสวนทำไร่ ควักกระเป๋าซื้อที่ว่างเปล่า มาทำให้เกิดประโยชน์หลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นไร่แพนแสนสุขจังหวัดสระบุรี และที่ดินไร่นาจังหวัดสุรินทร์ พื้นที่รกร้างแห้งแล้งบนเนื้อที่สามไร่ ที่เธอพัฒนาเมื่อ ห้า ปีก่อน ดำเนินกิจกรรมภายใต้ศาสตร์พระราชา